ดูทางด้วยครับคุณพิจินันปานช้าง มีแต่เขามาซื้อของมาฝากให้ผู้หลักผู้ใหญ่มาหาปู่อันนี้ขน ขนแตงโมขนส้มกลับบ้าน อะไรครับเนี่ยไม่เข้าใจ ค่อยๆก้าวค่อยๆดู คือยังไงครับคุณพิจินัน
ปู่เขาให้แตงโมไปกินแบบ
เป็นเป็นรักษา
ที่เขาที่เขาไหว้ไว้หน้า
รัก
หน้าหน้า
หน้าหิ้งหน้าหิ้งพระ
นั่นแหละ ให้ได้มีโชคมีลาภ
นะ มีโชคมีลาภนะให้ได้อิ่มท้องด้วยนะ ครับวันนี้นะครับมา มากับเถ้าแก่น้อยนะครับมาเจิมรถนะ
ก่อนก่อนนี่ให้ตังยาย
เออ ตอนนี้นะครับ โจ้เอาพวงมาลัยไปไว้ข้างในเล่นนะนะ ตอนนี้ก็พามาให้ปู่ฤาษีนะครับ ร้อยแปดเจิมรถให้นะ ให้เถ้าแก่น้อย เฮงๆรวยๆนะปู่ก็เจิมแบบสวยมากเลย นะครับ เจิม เจิมหน้ารถให้ เอ็น แอล อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบนะครับแดงมา กันที่สามโคกนะ ปทุมธานีนะครับ ขอให้เถ้าแก่น้อยเฮงๆรวยๆนะ ถอยได้อีก ถอยได้อีกสองเมตรอ่ะถอยก่อน อ่ายาวไปเลย อีกอีกอีกมาเลย อีกอีก พอพอ ไปก่อนปูไปก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายว่ายังไงคะ
โทษนะครับ
เดี๋ยวเก่งกาไหมเนี่ย
อ่าได้ฮะได้
สมบัติ
อืม นี่เดี๋ยวเขาเอามาให้ปู่อันนี้เอามาขนกลับไปคือยังไง
นั่น
<laughs> ตอนนี้กำลังออกจากป่าไผ่นะ ป่ากล้วย <laughs> ป่าป่ากล้วย
ก่อนการเดินทาง
เออ
กรุณารูดใบขับขี่ด้วยค่ะ
เขาบอกให้คาดเข็มขัดกับรูปใบขับขี่ ไอเรามีแต่ใบอะไร
รูดใบขับขี่คือ
ใบกล้วย
คืออะไรรูดใบขับขี่
ใบขับขี่รถยนต์ไง
เขาให้รูดอะไร
เขาให้รูดอย่าง จี พี เอส มีอยู่
อ๋อ
แต่ว่าพวกเรา วี พี ไงวันนี้ คือไม่ต้องรูด อืม ก็ต้องค่อยๆไป ถนนมันไม่ดี มีแต่หลุมแต่บอ มีแต่ต้นกล้วย มาลงโปงเปง
คิดไหมว่าจะมาเข้าวัวแบบนี้
<laughs> มาเที่ยวไงมาเที่ยวปทุมธรรมชาติสามโคก
อืม
นะ สบายใจสบายใจไหมโจ้
สบายใจครับได้
เอาแล้ว
รักษา
ฟุกของแถมด้วยวันนี้
ใช่ครับ <laughs> ได้รักษาไปด้วย
<laughs> ตั้งใจจะมาอาบน้ำมนต์ไม่ได้ไม่อาบเป็นจังหวะไม่ได้
ครับ
เดี๋ยวโจ้เดี๋ยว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  โจ้คงต้องใช่ต้องต้องต้องเลี้ยวซ้ายเอานี่แหละ
อืมไปรถนู่นแหละกลับรถ
ไปกลับรถก่อน ดูด้วยความสูงเท่าไหร่ โจ้เห็นไหม
สองจุดห้าครับ ได้ไหมฮะเนี่ย
สองจุดห้าไม่ได้ไม่น่าไม่น่าไม่น่าได้โจ้ ไม่ได้หรอกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เอาไม่ได้แล้ว กลับไงครับเนี่ย
ได้
เดี๋ยว
จะลองลงไปดูไหมฮะ หรือยังไงดีครับ
เราลองไม่ไม่ผ่านหรอกไม่ผ่าน ไม่ผ่าน
ทำไมยังไม่ผ่านอาจารย์
สองเมตรนะ เดี๋ยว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 โจ้ขับไปเดี๋ยวผมจะลองดูดูก็ได้
นั่นน่ะรถคันนั้นเขาสูงจะ
ครับ
ฟังก่อนสิ
ตาย
ไม่รู้เรื่องอยู่เงียบๆไว้
เอ้า
เดี๋ยวนะ โจ้ผมผมผมขอลงไปดูข้างล่างก่อน
ครับ
ขอลองดิลอง เปิดกระจกโจ้บอกก่อนยศยศก่อน โจ้โจ้โจ้ เปิดกระจกดิเปิดกระจกลงมา กระจกรถลงมา เราเราค่อยๆไปดิค่อยๆไปเบาๆ สองเมตรสองเมตรห้าห้าสิบนะครับตอนนี้ ที่เราค่อยๆเลื่อนไปดิ ค่อยเลื่อนเนี่ยเบาๆเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยว ค่อย
พี่อย่าเสี่ยงเลยถอยหลังเลยเชื่อ
นะ มันได้ได้อยู่พี่น่าจะได้อยู่เดินมา
เชื่อดิอันนั้นมันติด
ฮะ
เชื่อดิ
เจ็ดเหรอ
พี่ไม่เชื่อพี่ก็ลองดู เชื่อดิ อันนี้มันสูงพี่อันนู้นมันต่ำอันนี้
เหรอ
จริงพี่
อ๋อ
เอาอย่างเงี้ยโค้งอยู่มันเนี่ยพี่เนี่ยทำได้โค้งโค้ง
เออ ก็
เชื่อดิพี่เสียเวลาหน่อยไปกลับหน้าเลย
เดี๋ยวนะ
ไม่ใช่ว่าโน้นมันเตี้ยพี่เดี๋ยวก็โค้ง
<laughs> ถอยถอยถอยอีกถอยอีก
พี่รถมันนอนอยู่โผล่มาเลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อันนี้มันไปได้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดินเดินหน้าไปดิเดินหน้าเดินหน้าไปก่อน เดี๋ยวเราเดินไปดิเดินเดินไปดิ ลองเดินไปดิเดินไปดิ ได้อยู่ได้อยู่ น่าจะได้อยู่ ลองเดินไปดิ
ขวาเลย
ครับครับลองเดินไปลองเดินไปเดินไป ได้อยู่ ได้ได้ไป น่าจะได้อยู่ ได้ได้ได้อยู่โจ้ได้อยู่ เห็นนะ ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวเบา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  เบาเดี๋ยวเพิ่ง โอ้ยเหลืออยู่แค่นี้ ค่อยๆมา ค่อยๆมา ได้อยู่ ค่อยๆมา เขาอยู่แค่ ค่อยๆมานิดเดียว ค่อยๆมา เฮ้ย ค่อยๆเดินไปเดินไป นิดเดียว เดินมาเดินมา เดินมา ไป โอ้โห <laughs> ตอนขาเข้าอ่ะ มาได้อยู่แต่พอมาถึง ไอ้ ฝั่งฝั่งซ้ายสุดเนี่ย หลังคาขูดกับกับ กับสะพาน
อ๋อ ครับ
ขูดดูได้ยินไหม
ครับ
นั่นแหละเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นต้องสามเมตรเท่านั้นเพราะเราต้องดูป้ายตั้งแต่มาแล้วแหละ
สั่นเลยครับ ครับ
เราไม่ควรมาตั้งแต่ตอนตอนตอนเลี้ยวเลี้ยวแล้วแหละ
ครับ
เราต้องขับย้อนออกไปนู่นย้อนไปไปไปร่วมข้างบนอ่ะ
ครับ
นั่นแหละเป็นบทเรียนเพราะว่าสองเมตรห้าสิบปกติเซลล์เขาบอกอยู่แล้วว่าไม่ต้องมาพี่ต้องสามเมตรสามเมตร สามเมตรเท่านั้นน่ะโจ้
ครับ
นะเป็นบทเรียนแต่ไม่เท่าไหร่นี่เนี่ยเจิมทั้งวันเลยวันนี้ เราต้องออกตั้งแต่ออกจากบ้านแล้ว
ครับ
อ่าไม่เป็นไร สู้สู้สู้ นะเล็กน้อยเล็กน้อย ชิวชิวชิว อ่าวันนี้ก็ ลาไปก่อน สวัสดีครับ